เรารู้ว่านะครับ คือการที่ว่าเราได้ถอดรหัสออกมา อันที่แรกที่ทุกคนแชร์ประสบการณ์กันเนี่ยครับ อันดับแรกคืออะไร รู้ตัวตนของตัวเอง
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ซึ่งโอ้โหนี่อายุกี่ปีแล้ว
ใช่กว่าจะมา
<laughs> เพิ่งมาเจอตัวเองเพิ่งมาเจอตัวตนของตัวเอง
กว่ากว่าใช่ ใช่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  นี่แหละเออ
นี่เห็นไหมครับ
อย่างโปตุ้ยนี่ห้าสิบเนี่ยมันก็
ถึง
เอ่อ
ห้าแล้วมา
เวลาไง
ครับ
อ๋อ
คะถึง
ครับ
ใช่ถึงเวลา
เวลาเลย
ใช่ฮะ
แล้วนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ได้มา
เพิ่งมาเจอตัวตนของตัวเอง
อืม
อ๋อ เราเป็นคนอย่างนี้เอง
อืมนี่แหละ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเรามีศักยภาพอย่างไร
หลง
เรามีพรสวรรค์อะไร
อืม
เรามีความสามารถอะไร
อืม อืม
เราไม่รู้เลยเรามีความสามารถอะไร
อืม
เราก็เพิ่งมาเจอตรงนี้เอง
อืม
อ่า อันนี้แหละครับ เราพวกเราเลยใช้คำว่าความลับของสวรรค์ ใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าไม่ใช่รหัสชีวิต คุณจะเจอตัวตนของตนไหม
ไม่เจอ
คุณจะรู้จักศักยภาพของตัวเองไหม
ไม่เจอ ไม่รู้เลย
ใช่ไหมแล้วคุณก็จะรู้ว่า เออ ต่อไป เราจะเดินไปเส้นไหน เราถึงจะพบกับความสมบูรณ์ที่แท้จริง ถ้าเรารู้เส้นทางที่เราจะเดินไปเส้นไหน แล้วเราจะพบกับความสมบูรณ์ที่แท้จริงนั่นแหละ เขาเรียกว่าปลดล็อกตัวเองได้
อืม แล้วแล้วมันเป็นยุคไหนยุคนี้เป็นยุคโค้ดยุครหัสอ่าโปอะไรโปตุ้ยโค้ดอะไรโค้ดอ่าโค้ดอ่าเป็นโค้ดโค้ดใช่ไหมโค้ดโกอ่าโค้ดอันนี้โค้ดเนี่ยมันเป็นเป็นคล้ายๆว่ามันไม่ใช่เป็นหมอดูนะหมอดูเนี่ยมันจะเป็นยุคหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าละอันนี้ยุคนี้เป็นยุคโปเอ่อยกยกโค้ดเราเป็นโค้ดอ่ะหรือว่าฟุตบอลต้องมีโค้ชใช่ไหมคนเราก็ต้องมีโค้ชหรือว่าอะไรโค้ชเนี่ยมันมันเป็นที่ปรึกษาโค้ชนี่แปลว่าอะไรปรึกษาหรือว่าที่อะไร
ครับ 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 เป็น เอ่อ เป็นโค้ชเป็นผู้ ผู้ดูแลควบคุม และเป็นโค้ชที่ว่า เอ่อสอนแนวทางนะครับ
อ่า แนวทางเออเนี่ยเราเป็นโค้ชนะเดี๋ยวนี้มันมันยุคเนี่ยถ้าเราว่าเราเราว่าหมอดูปุ๊บคนจะถอยละเออเราว่าเราเป็นโค้ชนี่โค้ชนี่โค้ชโปตุ้ยเออโค้ชเออโค้ชตุ้ย
ครับ ครับ
ยินนะ
โค้ชโกโค้ชอะไรนะโอ้โหมัน
เป็น consult
ฮะ
ครับ
consult
แล้ว
consult consult เออเนี่ยมันต้องมันต้องเนี่ยที่ที่ไต้หวันเนี่ยที่อาจารย์ท่านบอกเนี่ยเขาว่ามาทำไมไม่ใช่มามาหาหมอดูนะเขาเรามาเลยจื้อฉินหรือว่าใครๆมาปรึกษามาอะไรเนี่ยมันเลยเขาทำไมถึงคอร์สหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเป็นสองสามหมื่นยังมีคนจ่ายตังค์เลยมานั่งดูแล้วก็คนที่มานั่งถามปรึกษาเนี่ยไม่ใช่คนตาสาตามีเป็นคนที่นักธุรกิจรวยๆทั้งนั้นเนี่ยสมมติเขาจะทำนั่นทำนี่โอ้โหแต่ว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยอย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งเป็นหมื่นสองสามหมื่นเนี่ยเห็นไหม
ครับ ครับ
เออถ้าเรามาสมมติเรามาเป็นหมอดูชั่วโมงละอันนี้มันก็จะอันนี้ก็ไปเลยจบกันเลยเอวังเลย ใช่ละ
เนี่ยครับ มันก็ มันก็จะทำให้เราเข้าใจ มันมีหลายคนยิ่งถ้าอย่าง อย่างรัฐเนี่ย พอไลฟ์สดเนี่ย จะถูกลองวิชา
อ่า
คนที่จะมาทดสอบลองวิชาเนี่ย
ทดสอบมัน
ไม่ว่าจะเป็นพวกหมอดู
อืม
นะครับ แล้วก็ที่มาเยอะที่สุดก็คือพวกไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ เพราะเขาทำไมถึงใช้สามสำรับ เขาสำรับเดียว
อืมอืม
เห็นไหมฮะ แล้วปรากฏว่าเขาจะมาลองกับเราว่าใครแม่นกว่ากัน แต่พอมาลองปั้ง เขามาเป็นลูกศิษย์ โอ้ตุ้ยเก็บค่าครูเป็นแขกเลย
<laughs>
เพราะเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อละ เขาเชื่อในศาสตร์ของเรา เขายอมทิ้งไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีแล้วมาเรียนไพ่สามสำรับกัน
เกือบเสียตังค์ไปเรียนแล้ว
ใช่เขาเขามาถามเหมือนกับว่าเขาโอ้โหทำไมมัน ไพ่มันจะมีคำตอบด้วย คำตอบแรกคุณคิดอย่างนี้ใช่ไหม คุณกำลังจะแก้ปัญหาคุณอย่างนี้ใช่ไหมเปิดมาอีกทีมันไม่สำเร็จหรอก <laughs> เห็นไหมเออ
ไม่ ไม่ไพ่ไพ่มันมีรูปไง
เออ
คนดูก็เข้าใจละคนคนคนหมอก็อันนี้ไงแต่อันนี้มันไม่มีรูปอ่ะนะ
เออ ครับ เออ
มันอยู่ที่แบบว่าเอ๊ะมันเป็นตัวเลขเนี่ยเออมันเป็นตัวเลขสื่อ
ครับ
เพราะยุคนี้มันเป็นอะไรก็เป็นโค้ดเป็นตัวเลขแบบ คิว อาร์ code นะ
ครับ
แม่มันตั้งมันรอบตัวเราอันไหนไม่มีตัวเลขมือถือกับตัวเลขอะไรก็ตัวเลขเนี่ยมันเป็นคลื่นตัวเลขถ้าใครเข้าใจตัวเลขก่อนนะคนนั้นจะแซงไปก่อนเลยเราจะนำหน้าเขาไปก่อนไม่ว่าทุกอย่างเลย
ใช่
รู้แล้วว่าทำไม เขามาสกัดไว้เพราะว่าเขาไม่อยากให้ไปสายนั้นเพราะว่ามันเหมาะกับเรา
นั่นเหรอ
ก็ไม่ได้ไปไงคะไม่ได้ไปเออ
<laughs>
อ่า
พอมาเจอคำพูดก็ไม่ได้ไปเรียนตรงนั้นก็เลย
อืม
อยู่ก็มาเจอตรงนี้ก็เลยโดดตรงนี้เลย
อืม
คือถึงเวลาตรงนี้แล้วนะต้องไปนะอะไร
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถึงเวลาของมันแล้ว
นี่แหละที่แบบว่ามันถึงเวลาแล้วมันอาตมาไม่ได้อ่าซีเรียสบางคนขอแต่บางคนมีตังค์เยอะอย่างกับว่ามาขอเรียนตัวต่อตัวอาตมาก็บอกให้ลูกศิษย์เลยคุณรถ ให้เท่าไหร่ถึงรถวันละหมื่นโหวันละหมื่น <laughs> เขาต่อรองวันละพันห้าพันก็ได้ห้าพันเออให้มาห้าพันอาตมาก็ได้สองวันได้หมื่นหนึ่งอาตมาก็นั่งคุยทั้งวันทั้งคืนเลยสอนอ่าเจ็ดแปดชั่วโมงเอ๊ะเราสอนคนเดียวก็ได้สอนสิบคนก็ได้สองคนก็ได้อาตมาไม่สเตอร์บางทีแต่ว่ารู้สึกว่าอยากจะให้คนนั้นมันได้เปลี่ยนแปลงนะ โอเคนะคืนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะดีไหมเดี๋ยวเราก็จะได้กลับกันพรุ่งนี้เช้าตื่นสักอ่าหกอ่าเราหมอล้อหมุนกี่โมงดีอ่ะ สักหกโมงห้าสิบหรือสี่ห้านะอ่าประมาณหกโมงเสร็จๆนี่อาหารเสร็จแล้วก็ทานข้าวกันได้เลยดีไหมอ่าทานข้าวแล้วตื่นประมาณสักตีห้าครึ่งก็แล้วกันอ่าแล้วเคลียร์พื้นลงพื้นที่อะไรยังไงพรุ่งนี้ใครผู้ชายก็เดี๋ยวช่วยเก็บพัดลมอะไรไปไว้ที่ห้องใต้ดินหน่อยก็แล้วกันห้องใต้ดินบ้านไม้นั่นหน่อยอะไรของที่เป็นเครื่องไฟฟ้าเพราะว่า
พรุ่งนี้
นะ
พรุ่งนี้หรือครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเช้าจะถ้าตื่นมาก่อนอะไรเนี่ยนะเก็บเก็บตัวไว้แล้วก็ค่อยทานข้าว
จะไปข้างนอกกลับไม่กลับเข้ามา
ฮะอ๋อไม่เป็นไรถ้าเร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 าไปแล้วก็ไปเจอกันที่ลำปางก็ได้เราเราเราเอา
ตอนเช้า กลับไป
เออเราเรามอไซค์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อกลับเข้ามา
เอ๊ะเข้ามาตอนเช้า
เอ่อให้มาเร็วๆหน่อยนะเรานั่งรถคันไหนรู้ใช่ไหม
ครับ
เราจองจองคันไหน
ไปค่ะ
ไปไปกับ
ไปกับออนค่ะ
ไปกับออนใช่ไหมไปกับคุณอ่าอ่าไฟเดย์ใช่ไหมโอเคได้ได้ก็ยังไงไม่เป็นไรอ่าไปถ้าเจอไม่เจอก็
ไป
จี พี เอส ตามตูดกันไปนะสายไหนนะ จี พี เอส ก็แล้วกันโอเคเช้าคืนนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วก็จะได้ให้พรนั้นด้วยอำนาจคุณพระเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดจนกุศลผลบุญที่ได้ตั้งใจเรียนห้าวันมาแล้วนี้น้อมอุทิศส่วนบุญกุศลเหล่านี้ไปยังบิดามารดาไปยังครูบาอาจารย์ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายศัตรูมารทั้งหลายขอขอนั้นจงเป็นสุขโดยทั่วกันทุกรูปทุกนามเทอญ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปปติอิทิตัง อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสเมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณียโสติยโสยถาสัพพิติโยวัสตุสภารโคนัสตุ มาเตภวันตรายโยสุขีทีคายโกภวาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังสาธุ เราแผ่เมตตาพร้อมกันนะจะใครไหว้พระนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อ่ะไหว้พระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ โอเคนะขอ good night สวัสดีทุกๆคนนะไม่ต้องปรบมือแต่เสียงดัง